425นะคะ แล้วก็ เลขวิ่งลูดของรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือน8นะคะฟันให้ที่เลข4ฟันให้ที่เลข4นะคะชุดที่1นะคะมีเลข47 57แล้วก็56เดี๋ยวหน่อยรอจังหวะนิดนึงใครทันเลขวิ่งอะไรเลข2ตัวเจาะชุดที่1อะไรพิมพ์เข้ามาหน่อยจะได้ปล่อยเลขชุดที่2ต่อไปจะได้รู้นะคะว่าเพื่อน 2,000 กว่าคนเนี่ยทันนะคะทันเนาะ วันนี้หน่อยว่าธูปต้องมาทุกคนมันงามแม้425ตัวเลขชัดมากแล้วก่อนที่หน่อยไลฟ์สดในครั้งแรกเน็ตหลุด หน่อยใช้เน็ตเดือนละ1,000 กว่าบาท 4G 5G หลุดได้ยังไงเอา แล้วมันเคยมีแบบอันเขาเอิ้นว่ายังไงรอบที่แล้วที่เข้า3ตัวเนี่ยหลุดแบบนี้แหละฝนตกหลุดนั่นหลุดนี่นะขอให้มาเนาะขอให้มาตามที่ใจเราพูดตามที่ปากเราพูดนะคะ นะคะ ธูปเล่นอะไรได้มั่งนะคะเล่นได้หมดเลยนะคะเขาเรียกว่ารอบดึกนะคะรอบดึกไปถึงเช้าได้หมดเลยแล้วก็ ไปถึงรัฐบาลเวียดนามได้เลยนะคะ
ต้มจืดมันบูดแล้ว จืดมันเปรี้ยว
นะคะ มีไหมมีใครทานชุดที่1ไหมคะเดี๋ยวหน่อยจะปล่อย2ตัวเจาะชุดที่2ให้ เดี๋ยวหน่อยจะปล่อย2ตัวเจาะชุดที่2ให้เลขธูปเอาไปลุ้นรอบดึกแล้วก็รัฐบาลเวียดนาม425เด้อ425นะคะ425วิ่งนะคะใช่ค่ะหน่อยพรุ่งนี้นะคะ นะคะ425เลขธูปของรัฐบาลเวียดนาม เยี่ยมเลยนะคะเอาไปเล่นเอาไปลุ้นได้นะคะแล้วก็นะคะรัฐบาลชุดแรกเนี่ยหน่อยฟันเลขวิ่งให้เลข4แล้ว2ตัวเจาะ47 57แล้วก็56ทีนี้หน่อยจะปล่อยชุดที่2แล้วนะ หม่อยวะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วทุกคน หน่อยจะปล่อยชุดที่2ให้นะคะ หน่อยต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะแนวทางรัฐบาลของหน่อยนะคะหน่อยมีปล่อยให้3ชุด หน่อยมีปล่อยให้3ชุดนะคะหน่อยมีปล่อยให้3ชุดชุดหนึ่งมี3ตัวนะคะแล้วในคืนวันที่30เนี่ยหน่อยจะมาฟันนะคะให้ว่าหน่อยชอบตัวไหนที่สุดแล้วก็มาจุดธูปแบ่งปันแนวทางกันด้วยนะคะ หน่อยมาจุดธูปแบ่งปันแนวทางกันด้วยในแฟนเพจใครยังไม่ติดตามแฟนเพจไปติดตามเลยเพราะในคืนนั้นต้องบอกว่าสรุปนะคะสรุปให้ครบเลยนะคะสรุปให้ครบเลย อ่ะชุดที่2นะคะมีเลข823129นะคะนะคะ823129ชุดที่2นะคะแนวทางรัฐบาลไทยประมาณนี้เลย เพจชื่อนิดหน่อยเลขพารวยค่ะเพจชื่อนิดหน่อยเลขพารวยเป็นภาษาไทยนะคะหรือนะคะกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะกรุณาอ่านข้อความให้ครบมันจะมีลิงก์ให้ไปติดตามแฟนเพจจะมีลิงก์ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีนะคะจะมีลิงก์ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีเด้อ เยี่ยมเลยนะคะชุดที่3นะคะ สร้อยที่พี่ใส่หนูรู้สึกโอ้ยเนาะหนูรู้สึกชอบนะ นะ ถ้าสนใจนะคะก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์บูชาได้เลยนะคะบูชาเครื่องรางปุ๊บนะคะก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP ทันทีนะคะ คือกันค่ะนะคะคือกันเด้อนะคะฮานอยกับเวียดนามคือกันค่ะแต่เลี่ยงใช้คำฮานอยเนาะเป็นรัฐบาลเวียดนามนะคะ ชอบสีเขียวนะคะ สีเขียวยังไม่มีกำหนดเลยค่ะนะคะต้องบอกว่าที่คำชะโนดนะคะเขาต้องไปรับของที่โรงงานแล้วเขาก็ให้พระอาจารย์ปลุกเสกให้แล้วโรงงานนะคะเขาปิดเลย ด้วยช่วงนี้สถานการณ์โควิดเขาก็เลยให้ลูกน้องนะกลับบ้านนะคะแล้วเขาต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ นำเข้าลูกแก้วจากต่างประเทศนะคะแล้วต่างประเทศเขาก็ปิดด้วยก็เลยยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เลยนะคะออกข่าวแล้วครับสุดยอดเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะ 2,500 คนนะคะบูชาเท่าไหร่คะจี้อย่างเดียวค่ะรวมส่งแล้ว349 บาทนะคะ ลำบวงสรวงเอิ้นใช้น้องได้เด้อครับโอ้ยดีเลยค่ะดีเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่แตก3ตัวนะพี่จ้างแน่นอน งวดนี้พี่จะบนไว้นะคะพี่จะบนไว้นะคะ แตก3ตัวลำถวายโลดนะ สุดยอดนะตามพี่มาจากข่าวดังใหญ่แล้วค่ะ นะคะน้องนิดหน่อยรู้ยัง โอ้รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะนะคะตื่นเต้นมากนะคะทั้งดีใจแล้วเสียใจเสียใจอะไรหรอกนะคะกลัว FC จะซื้อได้หรือเปล่า กลัวจะอั้นก่อนเนาะไปหาซื้อ lottery กันเด้อนะคะไปหาซื้อ lottery กันเด้อ
มักเลข4ค่ะ ชอบเลข4งวดนี้ บอกก่อนนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะ หนูชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านคือหนึ่งอะ จะบอกก่อนว่าหนึ่งไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าแบบมันจะมาอะไรมันจะออกอะไร ในชีวิตยังไม่เคยถูกรางวัลที่1เลยยังไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยนอกจากเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวเลขหน้า เคยถูกแค่นี้แหละค่ะไม่เคยถูกรางวัลอื่นเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลย ไม่เคยถูกรางวัลอื่นเลยนอกจากเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวเลขหน้า แค่นี้ที่ถูกที่ รางวัลอื่นๆไม่เคยถูกเลย ให้เพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน นะคะกทมแย่มาก เอาจริงๆอ่ะตอนนี้นะแย่กันแทบทั่วทุกพื้นที่เลย แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาไม่ทำเราก็ทำไม่ได้ เราทำก็โดน ประเทศนี้ใครเด่นจะเป็นภัยค่ะ แล้วคนเอาเลขปลอมไปลงเยอะมากเลยอะ งวดนี้ไม่ได้จุดธูปนะคะ อุ๊ย ป๊าป๊า อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
เด็กน้อยร้อยล้าน สไตล์เด็กน้อยร้อยล้าน
ติดนะติดเขามาก
ผมไปนั่งอยู่ไสนะ
ในห้อง
ผมได้ ใจ
ทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะปล่อยเลขอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม พรุ่งนี้นะจะปล่อยเลขอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม